สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชม Atom Watch นะครับ วันนี้มี Rolex Yacht Master ที่เป็นขอบแพลตินัมของพี่เกมเขานะ นี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ ใส่นาฬิกาลุย ลุยจนเป็นรอยหมดเลย แล้ววันนั้นผมคุยกับพี่ที่เป็นพ่อค้าขาย Rolex แท้ แกบอกว่าถ้าเป็นขอบแพลตินัมมันจะขัดยากมาก ผมมีตัวนี้อยู่ตัวนึงเนี่ย ผมมีหน้าน้ำเงิน นะครับ แต่ผมไม่เคยใส่เพราะผมกลัวมันเป็นรอย แต่นี่พี่แกเบิกมาแล้วแกไปใส่ ไอ้หน้าสีเทาตัวเทคมันเป็นสีดำ หน้าสีเทาตัวเทคฟอนต์ Rolex เป็นสีดำ เดี๋ยวนะ คือมองอะมันรู้สึกได้เลยแหละว่ามันแท้แหละ แต่ทีนี้ ไม่ค่อยเห็นโลโก้สีดำเท่าไหร่ เดี๋ยวขอส่องแป๊บหนึ่งนะ ก็ถือว่าสวยอยู่ นะฮะ แกใส่จนยับเลย ไอ้ยับมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือตัวนี้ที่มันเสีย มันเจอการลานขาด ตัวนี้เป็น Rolex Yacht ในตัวรหัส 3135 นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มีมงกุฎตรงกลาง Swiss Made Yacht Master ที่มันเป็น Yacht Master เป็นขอบแพลตินัมยิงทรายเนี่ย มันจะมี2 gen ก็คือเป็น gen นี้ เก่ากว่านี้ผมไม่รู้นะ เก่ากว่านี้ผมนึกไม่ออก อาจจะมีก็ได้นะครับ gen นี้คือ gen นี้เป็นไอตัว mark นี้มันเป็นเครื่องลาน2วันก็คือเป็น3135ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะเป็นคอ31แหละคอ31แต่ทีนี้ โครงสร้างสาย เป็นแบบเก่า โครงสร้างสายบานพับเขาเป็นรูปแบบ แบบโบราณมาเลย เป็นแบบโบราณมาเลยไอโครงสร้างตรงนี้ดูจะวินเทจนิดนึง นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวนี้มันเจอก็คือลายมันขาด นะครับทำคลิปพอดีรื้อโอลิสอยู่แล้วมันตามันเพลียๆก็เลย เบรกมาทำคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตหลบโอลิสนี้ไปก่อน นะครับรอแป๊บหนึ่ง เรามาคุยกันต่อ หลายๆคนเห็นผมทำงาน area แล้วผมชอบวางกระดาษ A4 แปะใส่แผ่นรองซ่อมอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นแผ่นไมโครกันไฟฟ้าสถิตอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนจะงงว่าผมทำอย่างนี้เพื่ออะไรก็ด้วยเงื่อนไขแบบนี้ไง อย่างบางทีผมจำเป็นต้องมีงานแซงอย่างนี้ผมจะแซงทำคลิปเมื่อกี้ผมรื้อโอลิสค้างไว้ผมก็ยกออกได้เลย ผมยกออกได้เลยโดยไม่ต้องไปกระทบกระเทือน area ตรงนี้ นะครับก็คือผมจะทำอยู่ในฐานของกระดาษ A4 แค่ครึ่งแผ่น นะครับ สำหรับงานหนึ่งตัวนะครับโดยปกติก็ไม่ค่อยพักงานแบบนี้นะครับเพราะโดยปกติเวลารื้อผมชอบทำให้จบผมไม่ชอบไปรื้อ คาราคาซังเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะ เรามาเปิดดูกันขออนุญาตนะครับ ซ่อมนาฬิกาได้หรือไม่ได้ตัวแปรมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือหรืออะไรที่มันสวยหรูหรอกฮะมันอยู่ที่ การใส่ใจจะทำให้มันดีมากกว่า ขออนุญาตนะครับ เนี่ยฮะดูเหล็กแหลมผมดิมันเครื่องมือนาฬิกาไหม ถ้าคนไม่ได้เกิดวัยผมนี่จะไม่รู้นะว่าอันนี้มาจากอะไร นะครับคนไม่ได้เกิดจากผมนี่จะไม่รู้เลยนี่มาจากอะไรอันนี้คือเหล็กแหลมของ แม่ผมตอนสมัยเย็บผ้าโหล มันอยู่กับผมมาจนทุกวันเนี้ย แล้วผมก็ใช้มันผมก็เหลามันผมก็ยังใช้เหล็กในยุคนั้นมันเป็นเหล็กที่ ค่าความแข็งดีมากๆแทบจะไม่สึกเลย นะครับค่าเหล็กสูงมากๆอันนี้คือ ตัวเอาไว้ดึงเลาะตะเข็บได้ แม่บอกไว้ดึงเลาะตะเข็บได้แล้วผมเด็กๆผมก็ไปนั่งเล่นหลอดได้อยู่ใต้จักรแม่ แล้วมันก็ติดมือผมมาจนถึงทุกวันเนี้ย พอผมฝึกซ่อมนาฬิกามาตั้ง10 ขวบ นะฮะก็ยังใช้อยู่ นะฮะ โครงสร้างของไอตัว Yacht Master ที่เป็น Mark 1 3135 เรามาเปิดเครื่องดูกันดีกว่าเนาะ คือตัวนี้จากที่หมุนนะรู้สึกได้เลยว่าลานมันขาด เจ้าตัวเจ้าของเนี่ยเขาก็ทักผมมาว่าลานมันขาดผมก็ถามพี่เขาพี่รู้ได้ไงว่าลานมันขาด เพราะโดยปกติแล้ว user ทั่วไป เขาจะไม่รู้อาการนะ แต่จากที่เขาแจ้งมามันเป็นเรื่องจริงมันลานขาดแต่ผมก็แค่งงเฉยๆว่าพี่เขารู้ได้ยังไง เดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มันบล็อกไว้แน่นหรือเปล่า โดยปกติถ้าใช้งานจะบล็อกกันแน่นมากแล้วก็โรเล็กถ้ามาจากสวิตช์ตรงๆแล้วไม่มีการเปิดก็จะบล็อกมันแน่นนี่ก็จะบล็อกมันแน่นเปิดไม่ออกนะ เปิดบอลไม่ออกเปิดบล็อกมือก็เดาว่าเปิดไม่ออกต้องเปิดพวงมาลัยเพราะว่ามันผ่านการใช้ขี้คงขี้ไคลสนงสนิมแล้วดูจากสภาพนาฬิกามันก็ ใช้ลุยมาทั้งลุยน้ำลุยฝนลุยแดดลุยลมลุยมาสารพัด ตอนนี้เปิดยากแน่ นะครับ อาการที่มันเป็นลานขาดก็คือ ปกติว่าคุณคลายสปริงดาวคาวเด้งปุ๊บล็อกแรกมันจะเป็นอัดลานถูกไหมครับนี่ฮะมันลื่นเลย มันลื่นฟึดเลย ไม่มีการดึงไม่มีการขืนไม่มีการหน่วงแขนหน่วงนิ้ว อันนี้คือขาดหัวลาน อันนี้ขาดหัวลานเลยแกะออกมาปุ๊บกลางกระปุกบานเร็วเห็นเลยหัวลานขาด นะครับแต่เสียจุดอื่นด้วยไหม จากที่ตรงนี้เขย่าแล้วไปอยู่ จุดอื่นน่าจะไม่มีอะไรก็จะเสียโดยธรรมชาติแบบนี้เสียโดยธรรมชาติ แบบนี้เราถือว่าเสียโดยธรรมชาติแต่ว่าไอ้อย่างในเจ้าตัวนี้ มีการผ่านการซื้อขายมือที่3เกิดขึ้น เสร็จแล้วกลับมาเจออาการ แปลกๆครับ เมื่อวานนี้เข้ามือผมปุ๊บมันมีอาการคล้ายๆม้าหลุดจากร่องอ่ะ เนี่ยคอก็มีเสียงเนี่ยบางจังหวะก็หลุดเข้าไปละ นี่ผมจับใส่ม้าเข้าไปแล้วมันก็เลยม้ามันไม่วิ่งไอตัวนี้มีอาการกระแทกแรงมา เนี่ยฮะเคาะแค่นี้ยังรู้สึกเลยมีเสียง นะครับ น่าจะมีการกระแทกแรงมา ก็บางทีขายของออกไปตรวจกันให้เรียบร้อยตอนส่งออกไปนาฬิกามันเดินดีเสร็จแล้วพอไปผ่านไปมือเจ้าของใหม่แล้วเสร็จแล้วกลับมาแล้วนาฬิกามันมีปัญหาแปลกๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็ลำบากนิดนึงในเรื่องตัวอะไหล่เพราะว่าตัวโคน4130นะมันไม่มีอะไหล่ ซื้อแยกมันไม่มีตัวนี้จากที่ดูมีอาการไม่แน่ใจว่าแกนใยเสียด้วยหรือเปล่า มันไม่ได้แค่ม้าหักอย่างเดียวเนี่ย นะครับเมื่อคืนนี้ตอนที่ผมรับเข้ามือมาเข็มหมุนติ้วเลยม้าหลุดออกจาก step ม้าหลุดออกจาก step เกียร์เข็มหมุนติ้วเลย นะ ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้รอแป๊บหนึ่ง จริงๆตัวโคนก็มีจะป้าไอตัวแพนด้าตาหยีแพนด้าตัว mark แรกนะแพนด้าตัว4130 4131แต่ทีนี้มัน หลังๆผมหนักทำพวกตัวแท้เพราะว่าผมห่วงช่องจะบินอีก เพราะว่าไอช่องที่แล้วมันโดนบินไปผมไม่รู้โดนบินด้วยเงื่อนไขอะไร ไม่รู้ด้วยเงื่อนไขผมไปละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีหรือว่า ผมไปทำคลิปเล็บซะเยอะนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมคือช่างนะครับผมเป็นแค่ช่าง อ่ะให้ดู นะครับเดี๋ยวจะหาว่ามา fake สตรอเบอรี่ไอตัวนี้ตัวแท้นะครับสังเกตไปที่ stud ไอ stud ใบจากกรอบ เห็นไหมฮะ เป็นรหัสเครื่อง3135 movement เมื่อวานนี้มีทำฮักแท้ไปด้วย มีทำฮักแท้ไปก็เป็น3135เช่นเดียวกัน3135เช่นเดียวกันตัวนั้นเจอปัญหาไอตัวจากเมติก จานเมติกมันเสีย นี่ไงไอตัวเสียอยู่ที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวหยิบให้ดู เนี่ยอาการจากเมติกเสียเนี่ยเวลากดมันจะงองแงงงองแงงแล้วเวลาเขย่าปุ๊บมันจะมีเสียงชนฝา มันจะมีเสียงชนฝานี่ไง นี่คือชุดเมติกที่เสียแล้วก็ <coughs> ถอดของตัวเองใส่ให้ลูกค้าเข้าไปแล้วตัวนี้เดี๋ยวรอเบิกอะไร มันต้องเบิกชุดแกนนะ เนี่ยชุดแกนมันสึก อันนี้คือโรเตอร์แท้นะครับโรเตอร์ของ3135 Rolex เป็นโรเตอร์แท้ๆถ้าคนเห็นเครื่องแท้บ่อยจะรู้ว่านี่ของแท้ มันมีความแตกต่างจากเครื่องโคลน อ่ะผมจับให้ดูอย่างนี้ก็ได้ ไอตัวนี้ต้องรอเปลี่ยนแกนโรเตอร์นะครับ สั่งแกนโรเตอร์ไปแต่ว่ามันสั่งข้ามประเทศกว่าจะมาก็ใช้เวลานานพอสมควร แกนโรเตอร์เกิดอาการสึก สึกเพราะอะไร น้ำมันไม่เลี้ยง ไม่มีการ QC ใช้อย่างเดียว น้ำมันเสื่อมสภาพ พอดำพอไม่มีแรงเสียดทานสูง เหล็กมันก็เสียดเหล็กอะนะฮะ อันนี้คือชุดโรเตอร์เมติกของไอตัว 3135 ตัวฮักเมื่อวานที่ทำให้ลูกค้าไป ตัวที่เขาฟิวชั่นตัวโคน ที่เขาฟิวชั่นขอบโคนเข้าไปอะนะฮะ อันนี้มันเป็น Mark 1 Yacht Master ที่เป็นรหัส 3135 เดี๋ยวผมจะเทียบตัว 3235 ให้ดู ไอตัวขอบเนี่ยที่มันชนยับขนาดนี้ ผมก็หายสงสัยแล้วทำไมโมเดลนี้คนมันไม่นิยม เพราะเวลามันเป็นชนแล้วมันเป็นรอย ชนแล้วมันเป็นรอย ผมคุยกับพี่ที่เขาขายโรเล็กแท้เขาบอกว่ามันเป็นรอยแล้วมันขัดยาก เพราะมันเป็นเนื้อแพลตินัม เนื้อแพลตินัมแพลตินัมมันแข็ง มันจะแข็งไง มันก็คงไม่แข็งกว่าสแตนเลสหรอกมั้ง หรือเปล่า หรือผมคิดไปเองนะครับ ใครมีความรู้เรื่องการขัดแพลตินัมมาขอความรู้ใต้คลิปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง Mark 1กับ Mark 2ต่างกันยังไงนะครับ พอดีผมมีตัวแท้อยู่ในมือเช่นเดียวกัน มาแล้ว เจ้านี่คือ Mark II เห็นไหมครับ สังเกตเวลาผมเก็บเม็ด ผมจะคลาย rebound ตัวสปริง ก็คือทุกเรือนที่ผมเก็บ ผมจะไม่ได้หมุนเกลียวไว้นะครับ เจ้านี้คือ Mark II มองเทียบอย่างนี้ มองเทียบอย่างนี้เหมือนตัว Mark II มันจะหน้าปัดมันจะดูเล็กลงหรือเปล่านะครับ เครื่องมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูดีกว่าอ๋ออีกจุดหนึ่งที่มันต่างก็คือบานพับที่ผมแจ้งเมื่อกี้ โทษนะครับ ถอดสปริงออก เห็นไหมครับ บานพับหลัง ถ้ามันเป็น new model มันจะเป็นบานพับแข็งแล้ว บานพับแข็งแล้วก็ตัวโครงสร้างมันหนา แต่ถ้ามันเป็นตัวโมเดลเก่า มันจะเป็นบานพับที่ดูบางๆ เหมือนพวกโรเล็กวินเทจรุ่นเก่าๆ พวก Datejust ไอตัวขอบหยัก รุ่นเก่าๆ พวกขารูเนี่ย บานพับจะเป็นแบบนี้ โครงสร้างของบานพับเปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน ต้องบอกว่านี่เป็นการเปิดครั้งแรกเลยนะ เป็นการถอดสายครั้งแรกนาฬิกาตัว500,000มาถอดเล่น ถอดเป็นว่าเล่น อันนี้คือสติกเกอร์แท้จากโรเล็กเห็นไหมครับ อันนี้คุณก็ที่ผมยืนยันนะครับ คุณอย่าให้เขาแกะทิ้ง ตัวนี้มันทำหน้าที่ safety ลายเส้นตรงนี้ ซึ่งคุณมีสิทธิ์ไม่แกะ คือคุณเป็นคนซื้อนาฬิกาจริงคุณเป็นคนตัดสินใจเอง มันไม่ได้อยู่ที่เขาตัดสินใจให้คุณนะ คุณเป็นคนจ่ายตังค์ถูกป่ะ ฉะนั้นแล้วคุณบอกเขาว่าอันนี้คุณไม่แกะ สติกเกอร์นี้ไม่จำเป็นต้องแกะนะครับ มันทำหน้าที่ safety เวลาฝา ฝากับสายมันกระแทกกันอะ เวลาคุณใส่เกล็ดแล้วฝากับฝามันกระแทกกัน นะฮะ นาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่ผมมาแล้วก็เป็นนาฬิกาผมเองแล้วก็ผมก็เป็นคนซื้อมานะครับ ผมไม่เคยใส่เลยด้วยเงื่อนไขอะไรด้วยเงื่อนไขผมกลัวขอบแพลตินัมเป็นรอยแบบนี้ นะครับนาฬิกาผมยังวิงวิงเลย นะครับนาฬิกาไม่เคยติดฟิล์มเลยนะ อันนี้ซื้อต่อพี่คุยเข้ามาตัวนี้คือตัวแท้นะครับ ทีนี้เวลาสังเกตเจ้า Mark 1 กับ Mark 2 ผมขออนุญาตปิดตรงนี้ลงไปก่อน ผมขออนุญาตใส่ถุงมือดีกว่ามือมันจับแล้วมันเป็นรอยนิ้วมือด้วย นะครับแล้วบางทีมันจะ ต้องมานั่งเช็ดบ่อยๆวุ่นวาย นะครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือ ใส่แม่งสองข้างเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้เริ่มมีความประณีต เดี๋ยวนี้เริ่มมีความประณีตในการหยิบจับนะครับไม่ละฮะจริงๆแล้วผมทำงานผมไม่ใส่ นะครับแต่ผมมีมุมมือจับที่ดี ชิ้นงานจะไม่เลอะนะ สิ่งหนึ่งที่มันต่างของ Mark 1 กับ Mark 2 ก็คือตำแหน่งโลโก้ที่6นาฬิกา คุณสังเกตไปที่ Mark ใหม่ โทษนะครับ ซูมเข้าไป เห็นไหมครับ ถ้าเป็น Mark II มันจะมี โลโก้ Rolex ตรงนี้แยกระหว่างสวิตช์กับเมตร โลโก้มันอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าคุณเป็น Mark 1 เป็น Mark 1 ซึ่งเป็นโมเดลเดียวกันคือ Yacht Master นะครับมันไม่มีมงตรงสวิตช์เมตรตรงสวิตช์เมตรก็คือเขียนสวิตช์เมตรเฉยๆเขียนสวิตช์เมตรเฉยๆแต่ไม่มีมงกุฎตรงกลาง ทีนี้รหัสโมเดลมันอยู่ที่ตรงนี้ คุณมองไปที่ตัวเก่าก่อน เอ้ยเชื่อโอ้แม่งซูมไม่ดีเลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ไอตัวนี้กล้องมันไม่ค่อยดีอะโฟกัสอัตโนมัติโอเค ก็เห็นไหมล่ะ ก็มองไม่เห็น1662 16622อะไรวะ16622 5ตัวถูกแล้ว นี่ฮะ16622ขออนุญาตนะครับถอดถุงมือข้างหนึ่ง โอเค ซูมให้มันเห็นชัด16622นะครับอันนี้คือโมเดล Mark 1 ซึ่งเป็น Yacht Master ขอบแพลตินัม feeling เหมือนกันไหม ใน2 Mark ดูเหมือนตัว Mark II มันจะดูใหม่กว่า นะครับ feeling ดูดี feeling มันจะดูลื่นลื่น smooth กว่า ไอตัวนี้จะค่อนออกแข็งแข็งนิดนึง ออกแข็งแข็งนิดนึง อาจจะเป็นด้วยเงื่อนไขสนิมมันกินหรือเปล่า นะฮะ แต่ว่า feeling อ่ะ feeling tag เหมือนกัน feeling tag เหมือนกัน แต่ตัวนี้ดูแข็งแข็งตรงข้างไอ้ตัวใหม่นี่ดูลื่นมาก นะครับ ลื่นแล้วแน่น นะครับ ดูมิติเทควันที่ ขออนุญาตนะครับ อันนี้มันวันที่21ใช่ไหมเดี๋ยวเราไป เร็วๆนิดนึงนะ อันนี้มัน15นาทีก็ไปแล้ว ชึบชึบ นี่เที่ยงวันนี่หว่า ไปวันที่21ด้วยกัน มันจะให้เห็นฟอนต์ชัดมันต้องเลข23โอเค ไป23ด้วยกัน ขอดูขนาดของเทคนิดนึง ตัวเทคของ New Gen ดูใหญ่กว่า ตัวเทคของ New Gen ดูใหญ่กว่า ดูใหญ่กว่าแล้วคมชัดกว่า ตรงข้างถ้ามันเป็น Mark 1มันดูคม ดูคมฟอนต์คม แต่มันดูบางดูเรียว เห็นไหมฮะ ความหนาของตัวเทคน่าจะเป็นสกุลเดียวกัน แต่ปัญหาคือตัว New ตัว Mark II มันมีความชัดเจนเรื่องตัวเลข หนาเข้ม ตรงกันข้ามกับถ้ามันเป็น Mark 1เลขมันดูบาง จะว่าไปจวักก็ไม่ค่อยสวยนะ ซึ่งจริงๆแล้วโมเดลเก่าๆจวักฟอนต์มันจะสวยมาก แต่ตัวนี้จวักไม่มี ขอมาดูตัวนี้หน่อย เหมือนกัน โรเลในรุ่นหลังๆจวักฟอนต์ของ Dead View ไม่ค่อยสวย ไม่เหมือนพวกรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆนี่จวักคมมากจวักงิ้วมันคมมาก นะฮะ การเรืองแสงของตัวนี้ ก็คือสีฟ้าแล้ว เป็นพัฒนาการมาหลังปี 2000 นะครับ เป็นสีฟ้าด้วยกันทั้งคู่ ปฏิฟ้าเรืองเขียวนะครับ เหมือนกันทั้งคู่ เข็มแดงด้วยกันทั้งคู่ ดู มาเช็คขอบกันหน่อย ความกว้างขอบ นิดหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตวัดนะครับ นานๆก็จะมี Mark 1 Mark 2 หลุดเข้ามา 40 มิลตรงเป๊ะเลยว่ะ เดี๋ยวซูมกันไปอย่างเก่าก่อน มันเริ่มจะเล็กแล้ว อ่ะ ไปอย่างเก่า นะครับ ทีนี้เราก็ไปตัวนี้ ก็ 40 มิลตรงเป๊ะ นะครับ ระยะไซส์ตรงกันหมด 40 มิลตรงเป๊ะเท่ากันนะครับ จากเม็ดมะยมไปข้าง ผมอยากเทียบระยะโมเดลของไอ้เจ้า2 Mark นี้ว่ามันมีระยะความหนากับระยะขา lug to lug ต่างกันแค่ไหน นะครับขออนุญาตปิดด้วยบอลทั้งคู่นะครับเดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูใน step สุดท้าย นะครับเปิดฝารอไว้แล้ว470 471พอกันเลยโครงสร้างตัวเรือนเหมือนเดิมแทบทุกอย่าง จะไม่ยอมไปขายข้าง447นะครับ พอกันเลย พอกันหมดทุกมุมรวมถึงความหนา สุดท้ายไปจบที่ความหนาว่าความหนามันเท่าไหร่ 11.6 นะครับไปดูที่ตัว Mark 1 11.6 ก็เท่ากันอ่ะไอ้นี้เหมือนจะหนากว่านิดๆนะครับดูสันกระจกหน่อย สันกระจกของตัว New Model เป็น 65 สันกระจกของตัว เวอร์ชันตัว Mark เก่ามันเป็น เหมือนจะเป็นประมาณ 60 หรือ 55 ระยะสันตัดกระจก ระยะยกของกระจกก็จะใกล้ๆกันพอกันหมดทุกอย่าง นะครับสุดท้ายแล้วเราไปดูเครื่องกัน ขออนุญาตคลายเม็ดมะยมนะครับ เนี่ยฮะนาฬิกามันใส่แล้วไปลุยอย่างเงี้ย เสียมูลค่า สมมติว่ามันเป็น Mark One แล้วคุณเก็บสภาพไว้กิบๆแบบตัวนี้ โอ้โหตอนนี้น่าจะมีราคาอยู่นะเนี่ย ราคาน่าจะดีอยู่ อันนี้เปิดพวงมาลัยมาให้แล้วนะเมื่อกี้ฝาแน่นมาก เปิดให้ดูเลยว่าเครื่องใน2 Mark มันมีกลไกที่แตกต่างกัน อันนี้คือ3135นะครับอันนี้คือ3135ตัวนี้เป็น new pattern new pattern เกียร์ก็คือเป็น3235ซึ่งเก็บลาน3วัน นี่ก็เปิดครั้งแรกเลยนะโอ้โหเครื่องผมสวยมากเลยว่ะลูกปืนแม่งชัดเจนนะลูกปืนแม่งอย่างกับ9 มม. ลูกปืนเป็นลูกปืนมีความชัดเจนสูงมากถ้าเป็นเครื่องแท้ เห็นนะลูกปืนที่ตำแหน่ง windmill ลูกปืนแท้ที่เป็นตำแหน่ง windmill rotor ถ้าเป็นจานโรเตอร์แท้ลูกปืนมันมีความชัดเจน ลูกปืนมีความชัดเจนสูงมาก พอดีตัวนี้เปิดเครื่องโคลนบ่อยแต่เครื่องแท้ไม่ค่อยได้ดูนะครับ นี่คือเครื่อง3135ตัวนี้คือเครื่อง3235เห็นไหมครับอ่ะรหัสเครื่อง เปิดดูอย่างนี้ ตัวขวาคือ3135นะครับ ตัวซ้ายคือ3235กลไกที่มีวิวัฒน์ที่สูงขึ้นการเก็บลานที่มากขึ้น รอบความถี่เท่าเดิม รอบความถี่เท่าเดิมแต่การเก็บลานเก็บได้ไวขึ้นการเหวี่ยงของลูกปืนเป็นรูปแบบพัฒนาทรงลูกปืนแล้ว เป็นพัฒนาของ พัฒนาในยุคใหม่ก็คือเป็นโรเตอร์รูปแบบลูกปืน ซึ่งมันมีความลื่นสูงกว่า มันตรงกันข้ามกับ โรเตอร์ในรุ่นเก่าที่มันเป็นรูปแบบแกนเหล็ก รูปแบบแกนเหล็กแบบนี้ ไม่มีลูกปืนตรงกลาง เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีลูกปืน นะครับ แต่เมื่อพัฒนามาสูงขึ้นมันจะมีลูกปืน เขาทำมาเป็นรูปแบบลูกปืนด้วยเงื่อนไข มันมีความ smooth ในการลื่นในแรงเหวี่ยงที่สูงขึ้น มันก็สามารถเก็บลานได้ไวแล้วก็ smooth มากขึ้นนะครับ ตรงข้ามกันนี่มันเป็นแกนเหล็ก และแกนเหล็กมันใช้เป็นนานพอมันมีอายุงานมันก็จะเจอปัญหาแบบนี้ ก็คือแกนสึกเสื่อมสภาพ แต่ถามว่าลูกปืนมีเปอร์เซ็นต์เสื่อมสภาพไหมลูกปืนมันก็เสื่อมเหมือนกันเลยว่ะ ลูกปืนมันก็เสื่อมเหมือนกันไม่ต่างจากเหล็ก แต่ปัญหาคือมันมีความ smooth มากกว่าในการไหลวิ่ง ลูกปืนมันจะมีความ smooth เก็บลานได้ง่ายกว่า นะครับ เสื่อมไหมถ้ามันเป็นลูกปืนของ ยี่ห้ออะไรนะ SYK อ่ะ <laughs> คือถ้ามันเป็นลูกปืนคุณภาพสูงอ่ะมันก็จะไม่ค่อยสึกหรอหรอกครับ มันก็จะแข็งแรงมูเล่เอ่ยค่าแค่แรงเสียดค่าความแข็งของเนื้อเหล็กมูเล่อะมูเล่ลูกปืนอ่ะถ้ามันมีความแข็งพอลังมันก็จะอยู่คงตัวอยู่อย่างนั้น อยู่ที่การเลี้ยงน้ำมันด้วย อยู่ที่การบูรณาการด้วยว่าคุณดูแลมันได้ดีแค่ไหน นะครับ ถ้าคุณใช้มันทุกวันใช้มันมากๆ ประมาณ 4 ปี 3 ปี คุณก็ต้องดูแลมันทีหนึ่ง นะฮะก็มีการเลี้ยงน้ำมันใหม่นะฮะ ชัดๆนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็แวะมาทำให้ดู โดยรวมทั้ง Mark 1 และ Mark 2 สวยทั้งคู่ แต่ถ้าถามถึงไอตัวมิติฟอนต์โลโก้ ผมมองว่าไอตัวโมเดลเก่าฟอนต์มันดูเบ่ง ฟอนต์มันจะดูเบ่งกว่า ฟอนต์ Rolex มันดูเบ่ง ตรงกันข้ามกับถ้ามันเป็น new model ฟอนต์มันดูเล็กลง ฟอนต์มันจะดูเล็กลง มันจะดูเล็กลง ดูมีความกระชับมากขึ้นในหลาย ๆ รุ่นเลย มีความกระชับมากขึ้น รวมถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแพนด้าตาหยีเทียบกับแพนด้า4130ให้ดู นะครับ แต่พรุ่งนี้มันเทียบโคนกับโคนนะไม่มีตัวแท้นะเพราะแพนด้าตัวแท้ไม่มีในมือ มีแต่หน้าแท้แต่ไม่มีตัวแท้ในมือนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับตอวัฒาวันนี้ผมขอตัวก่อน ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ ผมถือว่าหล่อนะ ดูแลยากนิดนึง แต่ถ้าคุณใส่ไม่กระแทกตัวนี้แม่งโคตรหล่อนะครับ ก็ถือว่ารับได้ในระดับหนึ่ง ผมซื้อมาเพราะมันหล่อก็เลยเอา นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับตอวัฒาวันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับผม